วันนี้เรากลับมาย้อนความหลัง map ในเรื่องกันบ้างนะครับ map นี้มีชื่อว่า Break In นะครับ แต่ว่านี่คือภาคที่สองฮะ เป็นเรื่องราวต่อจากภาคแรกไหมไม่แน่ใจแต่ว่าผมจำหน้ากากได้ นี่ตัวละครจาก Break In ฮะ ตอนนี้มีอัปเดตมาเป็น Secret Ending ด้วยนะครับ คือจริงๆมีมาหลายวันแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะ นี่ตัวใหม่เหรอเนี่ย Scary Mary เหมือนจะเป็นตัวละครใหม่ อ๋อใช่ภาคแรกก็แบบนี้เหมือนกัน
เออ don't care นะครับเดี๋ยวเล่นๆไปเดี๋ยวก็นึกเนื้อเรื่องออกเองเกมนี้ผมสิ่งที่มีเสน่ห์เลยคือเรานั้นสามารถเลือก role ได้เว้ย
เล่นแบบง่ายหรือยากนะฮะแบบง่ายก็ปกติแบบยากคือปกป้องผู้อื่น Adult The Hacker นะครับ Admin Phone
จะเป็น เด็กหน่อย
มันคืออะไร
หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่
หนึ่งพันสามร้อย Robux
ที่คอยปกป้องผู้อื่น
อันนี้เลยดีกว่า พวกเราหลงทาง
แน่นอนผมนั้นเป็นผู้ใหญ่ที่คอยปกป้องคนอื่น
เอา รถพัง
โอ้พระเจ้า
อ๋อนี่รถเรา มือถือ โอ้ แอดมิน
แม่เจ้าซื้อแล้วเลยยี่สิบบาท
Speed
<laughs> การแคมปิ้งครั้งนี้นี่มันหายนะชัดๆ
ผมเดินเร็วกว่าเพื่อน <laughs> ผมเป็นแฮกเกอร์ครับ อ๋อ มันมีการชาร์จ มี cooldown
backstory นะครับ คือ เรานั้นกำลังจะไปแคมปิ้งเว้ย
Gym power up money ยิมคืออะไรอะ
และเราเกิด อุบัติเหตุ
heal all heal ทุกคนได้
นะครับ ตอนนี้พวกเราหลงด้วย
เราต้องหาที่พักนะเราจะมีใกล้ๆทุกคนมาเร็ว
รถแม่งก็เจ๊ง
ทุกคนมาเร็ว ทำไมเดินกันช้าจัง Particle
รถมันชนตรงนี้เลยวะเนี่ย
Sparkle
ทำไมภาพสวย้จังเลย
โอ มีเอฟเฟกต์ด้วย เป็นวิญญาณ
มีเพลงติดลิขสิทธิ์
เป็นวิญญาณได้
ติด เกมนี้ดีว่ะ มีปุ่มปิดเสียงพระเจ้า
นั่งหัวโตก็ได้ ข้อความ
พวกเราต้องหาที่พักแล้ว
ให้โมโนโนเกะขอบคุณที่ซื้อ game pass นะฉันสามารถซื้อข้าวได้แล้ว
แถวนี้อาจจะมีก็ได้จริงเหรอจริงเหรอ
นี่คือข้าวเขา อันนี้คือ developer
ผมเป็นแฮกเกอร์นะครับเอ่อคาร์ดของผมแม่งมันมี
อ่ะเข้าเกมก่อน เข้าเกมก่อน เกมว่าไง
โทรศัพท์มาให้ผมด้วย
เกิดอะไรขึ้น
แอด มิน
Secret Evil Villain Base อ๋อฐาน
speed โอ้โห
ของพวกปีศาจ
โอ้พระเจ้า
ของพวกคนร้ายพวกใส่หน้ากาก
นี่อะไรเนี่ยลูกเห็บนะครับเร็ว
กำลังทำอาหารอยู่ มีบ้านน้องหมาด้วย
วิ่งเข้าไปในบ้านแล้วลูกเห็บ
กำลังนั่งคุยประชุมงานกันอยู่ Break into
โอ้โหโอ้ยโอ้ยพระเจ้า
เออเอ
โอ้
ออันนี้ล่วง
ลูกเห็บตกใส่หัว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หยิบเหรออ๋อ ต้องใช้ต้องใช้
นี่บ้านใครเนี่ย
เดี๋ยวนะฮะ ผมยังสนุกกับมือถือไม่พอ
เฮ้ย มึงมาหลบบ้านใคร
มีอะไรอีก มีผมว่า heal all เนี่ยน่าจะได้ใช้ไปฝึกที่ยิมเพื่อสู้กับคนร้ายเพื่อเงิน
เฮ้ยผมลืมไปเลยเกมเกมนี้เราสามารถเปิดลิ้นชักได้ หาของ
มียิมด้วยเหรอ นู่น
อืม เสร็จกูสิบบาท
<laughs> นี่มัน simulator ในแบบเนื้อเรื่อง
โอ้พระเจ้า
เดี๋ยวนะในเมื่อเราเป็นแอดมิน
สิบบาทแอปเปิ้ล
ยิม power up
กินเลย
<laughs> นี่
เลือดนี่ยังไม่เต็มเลยนะเนี่ย
เป็นไง ไปเร็วกว่าเพื่อน
ต่อให้กินจนหมดเนี่ย
เราคือแฮกเกอร์ เรียบร้อยเลยว่าสองแล้วฮะ ต่อเลยต่อเลย
What
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างนี้
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ยืนให้ตรงสีเขียวฮะ ไม่งั้นไม่เพิ่ม
เฮ้ย มันเป็นฐานลับสุด
ยิม power up
evil คุณผู้ชม
มีจำกัดจำนวนอะ
อะไรเนี่ย มีเชฟ
ไม่ infinite
มีหมา
อันนี้คือ speed ใช่ไหมอ่ะเลเวลสองแล้ว
คนนั่งเล่นไพ่
ต่อไป อันนี้บ้างลดน้ำหนัก โอ้โหเต็มหมดเลย
Break into
ไม่มีว่างเลย
เฮ้ย
อันนี้ อันนี้
ไฟจิม
อันนี้ เพื่อนใช้ไหมอะเพื่อนใช้อยู่
งั้นเราไปยิมก่อนนะครับ
อ้าวทีวี
ผมได้ยินมาว่าเกมเกมนี้มันเป็นเกมที่มีส่วนผสมของ simulator ด้วยคุณผู้ชม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทีวีอย่าเพิ่งมา ขอ power up ก่อน ใช้ได้แค่สามสี่อันเอง
คือเรานะครับจะต้องฝึกตัวเองด้วย
โธ่ อืม
แล้วก็ไปต่อกรกับเหล่าร้ายและเรานั้นจะได้เงินมาเว้ย
อะไรเนี่ย โอ้ไม่คุ้มเลย
hack gym power เออ
Scary Larry สูญหายไปฮะ
ไงล่ะกู hack gym power
จากภาคแรกใช่ไหมกลุ่มของ noob
กูเก่ง
บุกเข้ามาฐานเรา อ๋อ นี่เป็นข่าวจากของพวกเขาประกาศข่าวในฐานตัวเอง
hack เงินออกมาด้วย
พวกเราได้เตรียมพร้อมเอาไว้สาม
เฮ้ยผมมีคำสั่ง heal all ด้วยเว้ยเฮ้ย
wave เขาจะส่งคนมาสู้
พี่เจ๋งว่ะกูเป็นแอดมินนะเว้ย
นี่คือผู้นำใหม่ชื่อว่า Scary Mary อ๋อ
ดูกล้ามพี่ ก่อนตัวเด็กน้อยอะไรเนี่ย ให้เราไปตรงที่กลางห้องนะครับเพื่อไปรับ
wave แรกกำลังมา มีสาม wave
quest
ไปที่ห้องกลาง
ไปรับ